บางครั้งประวัติศาสตร์ก็ไม่ใช่สิ่งที่จะน่าเชื่อถือได้เลย เพราะมีหลายครั้งที่การบันทึกประวัติศาสตร์นั้นถูกบิดเบือน โดยเฉพาะเรื่องราวของบุคคลสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นบทบาทพระเอกหรือผู้ร้าย คนบาปหรือนักบุญ วีรบุรุษของชาติล้วนแล้วแต่มีหลายอย่างที่ถูกแต่งเติมสีสัน และเพิ่มเนื้อหาให้เกินความจริง ทำให้คนรุ่นหลังนั้น ชื่นชอบวีรกรรมความกล้าหาญของพวกเขาโดยไม่สนว่านี่มันเป็นเรื่องจริงหรือมันเป็นเรื่องโกหกกันแน่ และในทำนองเดียวกันนี้เอง ก็มีหลายครั้งที่ประวัติศาสตร์ได้เสริมเรื่องตำนานและนิทานที่น่ากลัวลงไป โดยไม่สนว่าเนื้อแท้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงกันแน่ และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องราวของคลิปนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวของขุนนางฝรั่งเศสคนหนึ่งที่ชื่อว่า Gilles De Rais หนึ่งในตำนานที่โดดเด่นในศตวรรษที่ สิบห้า เรื่องราวของเขาจะเป็นยังไง รอติดตามฟังกันในคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปฟังกัน อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรากันด้วยนะคะ กิลเดเลเกิดในช่วงปลายปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ ในปราสาทซานโตเซ ใกล้กับเมืองนานของแคว้นบิสตัยี กิลเดเลนั้นเขาเกิดมาในฐานะผู้สืบทอดเพียงคนเดียวของตระกูลกีโด ลาวาวผู้เป็นพ่อนั้นก็เป็นเจ้าของบ้านของตระกูลเล และก็ยังเป็นเจ้าของปราสาทใหญ่โตอีกหลายแห่งด้วยกัน และแมรี่เดอคาออน ซึ่งเป็นมารดาของกิลนั้น เธอก็มาจากตระกูลขุนนางที่เก่าแก่ที่สุดตระกูลหนึ่งของฝรั่งเศส และแน่นอนว่าเมื่อสองตระกูลใหญ่มารวมกัน ทำให้ต่างก็มีอาณาเขตในกรรมสิทธิ์ของตนเป็นบริเวณที่กว้างขวางและครอบคลุมพื้นที่มากขึ้น และยังมีรายได้จากการเก็บภาษีอากรราษฎรในแคว้น ซึ่งเมื่อกิลมาสืบทอดมรดกแล้ว ตระกูลเลก็กลายเป็นผู้มีอิทธิพลมากที่สุดในฝรั่งเศสตอนนั้น กิลเดเลนั้นเขาเป็นเด็กอัจฉริยะ พูดภาษาลาตินได้อย่างคล่องแคล่วฉะฉาน แถมยังเก่งเรื่องการทหาร และยังมีระเบียบวินัย มีจริยธรรมทั้งกายและปัญญาอีกด้วย ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า พ่อแม่ของกิลนั้นได้เสียชีวิตลง เขาและน้องชายจึงอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ปกครองคนใหม่ ชองเดอคาออน ผู้ซึ่งเป็นตานั่นเอง ต่อมาเมื่อกิลอายุได้ สิบหก ปี เขาก็ถูกคุมถุงชนให้แต่งงานกับแคทเธอรีนเดอทวาร์ด เพื่อเพิ่มอิทธิพลแก่วงตระกูล แต่กิลนั้นเขากลับไม่ได้สนใจอะไรเจ้าสาวมากสักเท่าไหร่ เวลาส่วนใหญ่ของเขามักก็หมดไปกับการสนุกสนานกับบรรดาเด็กหนุ่ม ที่เป็นคนสนิทของเขาซะมากกว่า กิลนั้นขึ้นชื่อได้เลยว่าเขาเป็นคนรักเพื่อนรักฝูงอย่างมาก และยังเป็นหนุ่มเจ้าสำราญผู้มั่งคั่งอีกด้วย โดยที่กิลนั้นเขาจะชอบจัดงานเลี้ยงหรูหราฟุ่มเฟือยแทบทุกวัน และงานเลี้ยงแต่ละครั้งของปราสาทเนี่ยก็มักจะมีแต่อาหารที่เลอค่าเลอลดราคาแพง เครื่องดื่มก็ต้องระดับสุดยอด และงานเลี้ยงก็จะไม่เลิกลาจนกว่าบรรดาแขกรับเชิญจะกระเดือกเข้าไปไม่ลงแล้ว หรือเมาแผ่ล้ากันไปก่อน ส่วนในเรื่องการทหารของกิลนั้น เขาเข้าสู่สนามรบตั้งแต่อายุ สิบหก ปี และกิลก็ยังเคยเข้าร่วมสงครามสืบราชบัลลังก์หรือสงครามแย่งสมบัตินั่นเอง โดยที่เขานั้นไปเข้าข้างดยุคแห่งบริทานี ซึ่งกิลก็ได้รับผลตอบแทนเป็นเงินและที่ดินจำนวนมากมาย แต่มาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า กิลนั้นได้เข้าไปรับใช้พระเจ้าชาร์ลที่เจ็ดแห่งฝรั่งเศส และก็ได้ความสามารถในการทหารจากการต่อสู้ที่เซงโลและเลอมอง ระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด และ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ตามประวัติศาสตร์นั้นว่ากันว่ากิลเนี่ยในสมัยที่เขาเป็นหนุ่มเขาเป็นคนหนึ่งเลยที่ค่อนข้างกระหายเลือดกระหายสงครามเป็นอย่างมาก โดยเด็กหนุ่มกิลนั้นจะตื่นเต้นทุกครั้งที่เห็นเลือด และเขาก็ยังชอบใช้ความรุนแรงและการฆ่าแบบมากถึงมากที่สุด ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า พระเจ้าชาที่เจ็ดได้ทรงโปรดให้บารอน กิลเดเลเข้าเฝ้าและก็แนะนำให้เขาได้รู้จักกับโจนออฟอาร์ค ซึ่งต่อมาเธอคนนี้นี่เองก็ได้เป็นวีรสตรีที่มีชื่อเสียงที่สุดของฝรั่งเศสนั่นเอง โดยในตอนนั้นพระเจ้าชากำลังมีปัญหาเรื่องการสืบราชบัลลังก์ฝรั่งเศสอยู่ เนื่องจากว่าราชบัลลังก์ของฝรั่งเศสในตอนนั้นกำลังจะตกไปเป็นของสมเด็จพระเจ้าเฮนรี่ที่หกแห่งราชวงศ์อังกฤษ เพราะตอนนั้นเองอังกฤษได้ครองดินแดนทั้งตอนเหนือของฝรั่งเศสที่รวมทั้งเมืองหลวงอย่างปารีสเข้าไปด้วย ทำให้อังกฤษเนี่ยสามารถอ้างสิทธิ์ในการครองฝรั่งเศสในส่วนที่มีอำนาจปกครองอยู่นั่นเอง และพระเจ้าซาเองเนี่ยก็ดันเป็นกษัตริย์ที่อ่อนแอและก็ไม่ได้มีอำนาจมากมายอะไรซะด้วย และระหว่างที่พระองค์กำลังวิตกอยู่นั่นเอง จู่ๆก็มีเด็กสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าโจนออฟอาร์คเนี่ยผู้ที่มีความเชื่อว่าตนได้รับคำสั่งจากพระเจ้ามาให้ดำเนินการกอบกู้ประเทศฝรั่งเศส เธอได้มาเข้าเฝ้าพระเจ้าชาเพื่อเรียกร้องขอกำลังทหารและสิ่งที่จำเป็นในการต่อสู้ และหลังจากที่พบปะกันเรียบร้อยแล้ว พระเจ้าชาก็ทรงมีความมั่นพระทัยหรือมั่นใจมากขึ้น เขาก็เลยจัดทหารตามที่โจรเนี่ยเรียกร้องมา พร้อมกับนัดให้พบปะกับกิล ซึ่งเขาก็ประทับใจในตัวของหญิงสาวคนนี้ ประกอบกับว่ากิลเขาเป็นผู้ที่มีความศรัทธาแรงกล้าอยู่แล้ว เขาจึงได้สาบานตนเพื่อจะเป็นอัศวินของโจร และก็ได้กลายเป็นมือขวาของเธอนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และหลังจากนั้นนี่เอง หลังจากทั้งสองผนึกกำลังรวมกันแล้ว ก็ได้สร้างผลงานไว้มากมายในสงครามร้อยปี โดยกิลเนี่ยเขาได้นำกำลังทหารสู้กับข้าศึกที่เป็นอังกฤษ และก็ได้ชัยชนะมาครั้งแล้วครั้งเล่า ทำให้เขาเนี่ยได้รับพระราชทานตำแหน่งเป็นแม่ทัพเป็นจอมพลตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นหนุ่มอยู่เลย แถมยังได้รับมอบเครื่องประดับที่เป็นดอกลิลลี่ ซึ่งดอกลิลลี่เนี่ยก็เป็นตราประจำราชวงศ์ฝรั่งเศสนั่นเอง ซึ่งกิลเขาก็ได้รับตรานี้มาประดับบนตราประจำตระกูลของเขาด้วย ซึ่งนับเป็นเกียรติสูงสุดเท่าที่เขาจะได้เลยในฐานะขุนนางคนหนึ่ง โดยหลายคนก็ยกย่องกิลว่ากิลเนี่ยเขาเป็นคนที่กล้าหาญกล้าเผชิญหน้าเป็นอย่างมาก และผลสุดท้าย โจรก็ได้นำกองทัพฝรั่งเศสเข้าต่อสู้ที่ออร์เลออง และก็ได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดต่อฝ่ายประเทศอังกฤษ และก็เป็นจุดเปลี่ยนทิศทางของสงครามที่ทำให้ฝรั่งเศสนั้นกลายเป็นผู้ได้เปรียบทันที และหลังจากที่ได้รับชัยชนะแบบเด็ดขาดมาแล้ว ทำให้ชาลก็ได้ทำการราชาภิเษกเป็นพระเจ้าชาลที่เจ็ดแห่งฝรั่งเศสเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ที่มหาวิหารแรงในฐานะพระมหากษัตริย์โดยนิตินัย แต่แล้วต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ โจน ออฟ อาร์ค เธอถูกจับได้โดยฝ่ายเบอร์กันดี และก็ส่งตัวเธอให้กับฝ่ายอังกฤษ และโจนนั้นเธอก็ถูกพิจารณาโทษว่าเป็นคนนอกศาสนา เป็นนางแม่มด และก็ถูกจับเผาทั้งเป็น ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด โดยพระเจ้าชาที่เจ็ดนั้นก็ไม่ได้เข้าช่วยเหลือโจรเลยแม้แต่นิดเดียว แม้ว่าโจรนั้นเธอจะเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญที่ทำให้พระองค์เนี่ยได้ขึ้นครองราชบัลลังก์ฝรั่งเศสก็ตาม และในเวลานั้นเองเมื่อกิลได้ข่าวเรื่องที่โจรนั้นถูกประหาร มันทำให้เขาเนี่ยเศร้าโศกโศกเศร้าเป็นอย่างมากและหลังจากเสร็จสงครามกิลก็กลับไปใช้ชีวิตเจ้าสำราญที่หรูหราไม่สนใจเรื่องการสู้รบอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง กิลเขาได้เสียคุณปู่ไป ทำให้เขาหันหน้าเข้าสู่ด้านมืด เริ่มฝักใฝ่ในมนต์ดำและการเล่นแร่แปรธาตุ และในที่สุดสงครามร้อยปีมันก็ได้สิ้นสุดลง พระเจ้าชาที่เจ็ดของฝรั่งเศสก็ได้ปกครองประเทศอย่างสงบสุขความขัดแย้งในการเมืองนั้นก็ลดลง ขุนนางและแม่ทัพหลายคนก็ปลดประจำการเพื่อจะกลับไปบ้านของตนเอง เพื่อที่จะได้อยู่กับครอบครัวและชดเชยเวลาที่หายไประหว่างสงคราม ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ กิลเขาก็ได้ถอดตัวออกจากชีวิตทหาร โดยหันไปเน้นอุปถัมภ์ศิลปะและสร้างโบสถ์ที่สวยงาม พร้อมกันนั้นเขาก็เริ่มสนใจในเรื่องการเล่นแร่แปรธาตุ โดยเฉพาะการเปลี่ยนโลหะให้เป็นทองกิลหาซื้อหนังสือเกี่ยวกับการเล่นแร่แปรธาตุมาอ่านมากมาย ซึ่งในช่วงเวลานั้นถือได้ว่าเป็นยุคตกต่ำของกิลอย่างชัดเจนเลย เพราะที่ผ่านมานั้นเขาใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือยมาตลอดจนรายรับ มันเริ่มไม่พอรายจ่ายแล้ว ตอนนี้เองกิลเริ่มขายที่ดินและทรัพย์สินของเขาเกือบหมดเพื่อนำมาใช้หนี้ จนเหลือเพียงปราสาทสองหลังเท่านั้นซึ่งยังอยู่ในการครอบครองของเขา และแม้แต่เหล่าญาติพี่น้องเนี่ยต่างก็ออกมาประณามเรื่องที่กิลใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายต้องขายทรัพย์สิน เดือดร้อนไปถึงพระเจ้าชาที่ต้องออกมาบอกว่าห้ามกิลไปทำสัญญาอะไรกับใคร ใครที่ให้กิลยืมเงินนั้นจะต้องมีโทษหนัก และยังออกกฎห้ามขายปราสาทที่เหลือ และห้ามทิ้งผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาอีกด้วย ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพั พันสี่ร้อยสามสิบเก้า ในช่วงเวลานี้กิลก็เริ่มเสาะหาผู้วิเศษต่างๆในการเล่นแร่แปรธาตุเปลี่ยนโลหะให้เป็นทอง ว่ากันว่าเขาไปได้พบชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าฟรานคอยเปลาติ นักเล่นแร่แปรธาตุไสยศาสตร์ที่อวดอ้างว่าเขานั้นสามารถทำให้กิลสมหวังได้โดยการบูชาเด็กเพื่อสังเวยแก่ปีศาจที่มีชื่อว่าบาลอน และนั่นเองก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้กิลนั้นเขาได้กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าคนมากที่สุดในโลกในที่สุด และจากคำสารภาพของกิลเขาบอกเลยว่าเขาเนี่ยฆ่าเด็กจำนวนมากในระหว่างฤดูใบไม้ผลิปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เป็นระยะเวลาติดต่อกันถึง สิบ ปีจนถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม โดยในตอนแรกนั้นเขาจะเน้นไปที่เด็กฝึกงาน หลังจากนั้นก็จะใช้วิธีโดยรวบรวมเด็กชายจากที่ต่างๆมาเพื่อนำเป็นเครื่องสังเวยให้กับปีศาจ และในช่วงเวลานั้นเองก็ยังมีการเกิดสงครามอย่างต่อเนื่อง ตามเมืองต่างๆจึงมีเด็กกำพร้าเล่ร่อนอยู่มากมาย ในตอนแรกลูกน้องของกิลพาเด็กเหล่านี้มายังปราสาท และก็จัดการฆ่าฝังอำพรางศพไว้ในปราสาทนั่นเอง แต่เมื่อศพเด็กมันล้นจนไม่มีที่เก็บแล้ว จึงต้องย้ายไปอีกที่หนึ่ง ส่วนเรื่องจำนวนเหยื่อที่กิลฆ่านั้นมันก็ไม่แน่นอน ว่ากันว่าหลังจากที่กิลถูกจับในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด แล้ว พวกเขาก็พบศพเด็กสิบศพในที่เกิดเหตุ โดยศพเด็กเหล่านั้นจะถูกตัดคอเพื่อสังเวยเลือดในพิธี เด็กบางคนถูกตัดแขนตัดขาเป็นชิ้นๆ บางคนถูกฟาดด้วยท่อนไม้ตอกตะปู แต่ก็ยังมีบางคนที่ดูจะโหดร้ายมากกว่า เพราะเขาถูกเฉือนเนื้อออกทีละนิดในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เด็กบางคนก็ถูกผ่าท้องและก็ทิ้งไส้ออกมา จากคำสารภาพของกิวเขาบอกว่าเขาได้ทำการข่มขืนศพเด็กที่เสียชีวิตไปแล้วด้วย และยังสะสมศีรษะหรือหัวของเด็กหนุ่มเนี่ยเป็นจำนวนมากเลย และบรรดาของสะสมของกิวที่เป็นศีรษะที่มีหน้าตาดีเนี่ยก็จะถูกเรียงไว้เหนือเตาเผาซึ่งเป็นคอลเลกชันพิเศษของเขาเลย และชิ้นส่วนที่เหลือก็จะนำไปเผาทิ้ง หรือบางทีก็เอาไปทิ้งในถังส้วมซึมที่อยู่ข้างคูเมือง ต่อมาในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ กิลได้ทำการลักพาตัวบาทหลวงจากคริสตจักรไปจองจำไว้ในปราสาทของเขาเอง ที่กิลทำแบบนั้นเพราะพวกเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องพิพากษากรรมสิทธิ์ปราสาทกันอยู่ ทางด้านฝ่ายโบสถ์ก็พยายามจะจับผิดกิลอยู่แล้ว ประกอบกับสงสัยเกี่ยวกับคดีเด็กที่สูญหายอยู่แล้วด้วย จึงได้อาศัยโอกาสนี้นี่เอง นำคนเข้าไปตรวจสอบที่ปราสาทของกิล และในวันที่ สิบห้า กันยายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพัน สี่ร้อยสี่สิบ ทางการก็ได้จับกลุ่มพวกเขาไว้ได้ในที่สุด ตามประวัติศาสตร์แล้วเชื่อกันว่าการสอบสวนในครั้งนั้นเนี่ยมันมีการทำทารุณกรรมเพื่อทรมานให้ผู้ถูกจับกุมยอมรับสารภาพ และก็ซัดทอดหาผู้ต้องหาอีกด้วย หรือแม้กระทั่งตัวกิว เขาก็ไม่พ้นที่จะถูกทรมานอย่างแสนสาหัสเพื่อที่จะให้รับผิดชอบ และรับสารภาพในสิ่งที่เขาทำลงไป ต่อมาในวันที่ สิบสอง ตุลาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ก็ได้มีประกาศอย่างเป็นทางการว่า บารอน กิลเดเล ยอมรับสารภาพว่าเขาเนี่ยคือผู้สังหารเด็กนับร้อยคน โดยมีคำยืนยันของกิลดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้าขอย้ำว่าที่ฆ่าเด็กพวกนั้นเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวทั้งสิ้น ไม่เกี่ยวกับอำนาจและความร่ำรวยของข้าพเจ้า เจตนาที่ทำลงไปก็ทำเพียงเท่านี้ ส่วนจำนวนเหยื่อที่กิลสังหารไปในตอนนั้นมันไม่สามารถระบุได้เลยว่ามันมีเท่าไหร่กันแน่ โดยจากการสันนิษฐานระบุไว้ว่าอยู่ระหว่าง แปดสิบถึงสองร้อย คน หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ และอายุของเหยื่อนั้นก็จะอยู่ระหว่าง หกถึงสิบแปด ปี และมีทั้งสองเพศ คือทั้งเพศชายและก็เพศหญิง การพิพากษาของกิลนั้นถูกจัดขึ้นที่ปราสาทนั้น และกินเวลาเป็นเวลานานถึงหนึ่งเดือน ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พระสังฆราชเนี่ยซึ่งได้รับพระบรมราชานุญาตจากพระเจ้าชาให้ฟ้องกิลในข้อหาประกอบพฤติกรรมนอกรีต สังหารเด็ก ทำสัญญากับปีศาจ และกระทำตนขัดต่อหลักธรรมชาติ ซึ่งโทษของกิลนั้นคือประหารสถานเดียว ต่อมาในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เวลา เก้าโมงเช้า กิลและพรรคพวกอีกสองคนได้ถูกนำตัวไปที่ลานประหารโดยการแขวนคอและเผา ซึ่งในตอนแรกจะมีการตัดสินโทษให้เผาทั้งเป็น แต่เนื่องจากการเผาทั้งเป็นนั้น ถือเป็นการลบหลู่เกียรติมากในสมัยนั้น และกิลเองเนี่ยเขาก็มีความดีความชอบในสมัยที่ฝรั่งเศสกำลังทำสงครามอยู่ ทำให้กิลรอดพ้นโทษเผาทั้งเป็น และเมื่อถึงเวลาประหารชีวิต กิลก็ถูกนำตัวขึ้นตะแลงแกงที่ถูกสร้างขึ้นเอาไว้ผู้คนเข้ามาชมกันแบบล้นหลามเลย นึกว่าคอนเสิร์ตนะเนี่ย จนต้องมีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันการแย่งชิงตัวนักโทษประหาร กิลเดินเข้าไปหาความตายของตนอย่างองอาจไม่มีความกลัวเลยแม้แต่น้อย หลังจากนั้นเพชฌฆาตก็นำถุงผ้ามาคลุมศีรษะเอาไว้ และก็นำเชือกบ่วงคล้องคอมาสวมให้ และก็เปิดพื้นใต้เท้าของนักโทษร่างของเขาหล่นลงไปในช่องนั้น และหลังจากที่กิลสิ้นลมหายใจไปแล้ว พวกเขาก็ได้นำร่างและวิญญาณของกิลไปเผาไฟและฝังตามพิธีกรรมคาทอลิก แต่ต่อมาบริเวณสุสานตรงนั้นก็ถูกทำลายไปหมดในสมัยที่มีการปฏิวัติฝรั่งเศส เพื่อนๆอาจจะสงสัยกันว่าเอ้าแล้วภรรยาของกิลไปไหนล่ะ คนที่กิลแต่งงานด้วยตั้งแต่อายุ สิบห หก ภรรยาของกิลเขาก็ได้แต่งงานใหม่ค่ะกับดยุคที่มีอำนาจและก็ร่ำรวย หลังจากนั้นเธอก็ตายไปโดยที่ไม่มีลูกเลยสักคน และเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้เล่าให้เพื่อนๆฟังไปนั้นก็คือภาพลักษณ์ของกิลที่เรารู้จักกันดี และแน่นอนค่ะ สิ่งที่ตามมามันก็คือว่า นี่มันคือเรื่องจริง ตามตำนานจริงหรือเปล่า หรือว่ากิลเนี่ยเป็นแค่บุคคลที่ถูกกล่าวหาโดยประวัติศาสตร์แบบผิดๆกันแน่ กิลอาจจะเป็นเหยื่ออีกรายที่ถูกใส่ร้ายโดยอุบายการเมืองที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมและการหักหลัง หรืออาจจะเป็นฝีมือของดยุคสักคนหนึ่งที่กล่าวหาในตัวกิล เพราะว่ามีการแย่งชิงปราสาทกันเกิดขึ้น เพราะถ้าหากกิลตายไม่มีกิลสักคน ปราสาทและทรัพย์สมบัติมูลค่ามหาศาลก็จะตกเป็นของดยุคคนนั้นในทันที หรือนี่อาจจะเป็นการรวมหัวของพระเจ้าชาและกบฏก็ได้ เพราะว่าพระเจ้าชาเนี่ยต้องการดินแดงในครอบครองของตระกูลกิล และด้วยที่สมัยนั้นยังเป็นสมัยที่มีการล่าแม่มดอยู่ กิลเลยถูกสอบสวนด้วยวิธีโบราณ และยังถูกทรมานเพื่อให้รับสารภาพทางทางที่ ความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้มีหลักฐานอะไรชี้ชัดเจนเลยว่ากิลนั้นเขาผิดตามข้อกล่าวหาที่ได้ถูกกล่าวหามาทั้งหมดและด้วยเรื่องราวพร้อมกับบุคลิกที่แสนจะโดดเด่นของกิลเนี่ยทำให้หลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว ผ่านมาหลายยุคหลายสมัย กิลก็ได้ปรากฏตัวออกมาในหลายสื่อ ไม่ว่าจะเป็นเพลง นวนิยาย การ์ตูนเกมภาพยนตร์ โดยเฉพาะการ์ตูนมังงะของญี่ปุ่น ที่มักจะชอบให้กิลปรากฏตัวออกมาเป็นตัวร้ายไล่ฆ่าเด็ก เพื่อสะสมวิญญาณและให้ตัวเองนั้นกลายเป็นปีศาจอมตะ ส่วนทางด้านโจน ออฟ อาร์ควีรสตรีของฝรั่งเศสนั้น ห้าร้อย ปีต่อมา เธอก็ได้ถูกยกย่องให้เป็นนักบุญ เรื่องราวของกิลเดเลนั้น เราขอจบเรื่องราวของเขาไว้ที่ตรงนี้เลยแล้วกัน เรื่องทั้งหมดเราหามาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษเพื่อนๆไว้ตรงนี้เลย หรือใครมีอะไรเพิ่มเติม หรือมีอะไรอยากจะบอกเราเพิ่ม มาคอมเมนต์คุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ส่วนคลิปหน้านั้นบันทึกลึกลับจะเอาเรื่องราวแบบไหนมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆจากพวกเราบันทึกลึกลับค่ะ คลิปนี้เราขอลาไว้ที่ตรงนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ